สิ่งแรกสุดที่คุณครูดาอยากจะรู้ในวิชานี้คงจะเป็น การเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมนั้นจริงๆแล้วคืออะไร เรามาเริ่มเรียนรู้นิยามหรือความหมายของการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมกันก่อนเลย การเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมคือ การทำความเข้าใจและนำไปปฏิบัติของแนวคิด และวิธีการพัฒนาทักษะและเจตคติ ด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรม พูดง่ายๆ คือ ให้เข้าใจวิธีการพัฒนาทักษะและเจตคติด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรม แล้วนำไปปฏิบัติ
อาจารย์คะ เด็กตัวเล็กๆ จะเข้าใจวิธีการพัฒนาทักษะและเจตคติด้านสังคม อารมณ์ และจริยธรรมหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณครูดา เด็กตัวเล็กคงไม่เข้าใจทั้งหมด แต่สามารถเรียนรู้โดยการซึมซับและเลียนแบบได้ เหมือนกับที่เรียนภาษา ขอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับ จะได้เข้าใจง่าย ทักษะและเจตคติด้านสังคม ที่เด็กอายุต่ำกว่า สาม ปีควรเรียนรู้และพัฒนาได้แก่ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะโดยการพูดหรือโดยการใช้ภาษากาย การสร้างเพื่อนและรักษามิตรภาพ การร่วมมือกับผู้อื่น ทั้งกับผู้ใหญ่และกับเพื่อนๆ การฟังอย่างกระตือรือร้น การมีมารยาทและความสุภาพ การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ และการใช้การบอกเป็นในเพื่อแทนคำพูดเช่น โดยการใช้ภาษากาย ในวิชานี้เราจะเรียนรู้วิธีการสอนและการฝึกเด็ก ให้มีทักษะและเจตคติตามที่กล่าวมา ส่วนทางด้านอารมณ์ได้แก่ การควบคุมปฏิกิริยาที่มีต่ออารมณ์เช่นความหงุดหงิด หรือความตื่นเต้น การสงบสติอารมณ์หลังจากบางสิ่งที่น่าตื่นเต้น หรือที่ทำให้ไม่สบายใจเกิดขึ้น การเพ่งความสนใจไปที่สิ่งที่ตัวเองกำลังทำหรือเล่นอยู่ การกลับมาเพ่งความสนใจไปที่สิ่งที่ตัวเองกำลังทำหรือเล่นอยู่อีกครั้งหลังจากถูกรบกวน การควบคุมอารมณ์ตนเองเมื่อถูกกระตุ้น การเรียนรู้พฤติกรรมที่ช่วยให้เข้ากับคนอื่นได้ ด้านจริยธรรมนั้นครูดาอาจจะมีข้อสงสัยว่า จริยธรรมของเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปีนั้น คืออะไรและจะสอนกันได้หรือ ผมขออธิบายว่าจริยธรรมในที่นี้หมายถึงแนวทางของการประพฤติ เพราะจริยะคือความประพฤติ และธรรมคือหลักปฏิบัติ แนวทางของการประพฤติที่สามารถสอนให้เด็กเล็กๆ ได้แก่การให้เด็กรู้จัก แบ่งปันกันเช่นแบ่งการเล่นของเล่น ช่วยเหลือกันเช่นพี่ช่วยน้องส่งรองเท้า ปลอบโยนกันเช่นเมื่อเห็นว่าเพื่อนหรือน้องเศร้า ช่วยปกป้องกันเช่นเมื่อเห็นน้องจะเดินไปที่ที่มีมดแดง ไม่แบ่งแยกรวมทุกคนไม่มีการกีดกัน
ถ้าจริยธรรมหมายถึงแนวทางการประพฤติ สี่ถึงห้า อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างมา ก็น่าจะสอนและฝึกให้เด็กประพฤติได้ ตอนแรกหนูคิดว่าจริยธรรมหมายถึง คุณธรรม คุณงามความดี ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นนามธรรม จะสอนเด็กเล็กได้ยากค่ะ
ใช่ครับเด็กเล็กคงไม่เข้าใจอะไรที่เป็นนามธรรม ที่จริงถ้าเด็กประพฤติห้าอย่างที่ยกมาก็อาจพูดได้ว่าเด็กมีคุณงามความดี ตอนนี้ครูดาคงพอเข้าใจแล้วนะครับว่าการเรียนรู้ด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมคืออะไร คำถามต่อไปที่ครูดาอยากจะถามคงจะเป็น ทำไมต้องสอนการเรียนรู้ด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมให้เด็กด้วย คำตอบคือการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรม เป็นพื้นฐานที่นำไปสู่สุขภาวะทางจิตและร่างกาย รวมทั้งความสำเร็จในการเรียนการทำงาน และการใช้ชีวิตในครอบครัวและสังคม และนอกจากเด็กแล้ว การเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรม ยังเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครูผู้ดูแล สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยโรงเรียน ครอบครัวและชุมชนด้วย